ก็ไม่รู้ว่าแกกินยังไง
งั้นลองไปหาแกสัก4-5 วันก่อนไหมล่ะ เอาไหมเดี๋ยวผม งั้นเดี๋ยวผมโทรหานี่โถเอ้ย
ตอนนี้ทางพี่กันจอมพลังกำลังโทรหาคุณหมอท่านหนึ่งคุณหมอปลานะฮะ อันนี้สายตรงเลยนะพี่เนาะ
สายตรงหมอปลาเลยสายตรงเลย
หมอปลาช่วยด้วย
โทรศัพท์อีกเครื่องอ่ะ
ตอนนี้ก็เป็นทางพี่กันจอมพลังครับลงพื้นที่มาตรวจสอบนะฮะเคสหนึ่งนะหลังจากพลเมืองดีโทรแจ้งเข้ามานะครับว่าให้มาดูบุคคลคนหนึ่งครับ ที่พักอาศัยอยู่ในกองขยะบริเวณภายในซอยพหลโยธิน 50 แยก 1ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นทางเจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและทางทีมงานสกเขตบางเขนนะครับกำลังพูดคุยกับ ยายท่านนี้นะฮะ สภาพความเป็นอยู่นะครับอยู่บริเวณกองขยะมีทั้งเศษผ้านะครับ มีเพียงร่มเก่าๆกันแดดกันฝนนะครับ
ถูกเลยถ้าไปบ้านหมอปลา เขากำลังคุยให้
กำลังโทรคุยอยู่
สถานบ้านหมอปลาให้อยู่
ไปค่ะ ได้จ้ะได้ไปรถชมพูหนูอะ
ใจเย็นๆ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมพนังสยามนิวออนไลน์นะครับวันนี้ทางทีมงานกันจอมพลังนะครับ ได้มาช่วยคุณยายนะครับอายุประมาณ ก็ ราวๆน่าจะค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับ
รถเขา ก็เลยให้ยายย้ายอยู่ แล้วมีเพียงร่มเก่าๆเนี่ยที่กลางหลบแดดหลบฝนเนี่ย
ไปคนขโมยหมดแล้วค่ะ
เอาเหรอ
ข้าวของโดนขโมยไปเยอะเลย
พี่จะดูว่ายัง
แล้วเวลาฝนตกแดดร้อนทำยังไงเนี่ยหลบฝนหลบแดดยังไง อดทน มันเปียกมากเลยนะเวลาฝนตกตรงนี้เปียกอยู่ยังไงอ่ะ แล้วอาหารการกินกินยังไงเนี่ย
วันนี้ก็มีคนเอามาให้
เอามาให้อ๋อมีคนมาให้
ออกไปข้างนอกก็มีพ่อค้าแม่ค้าเขาให้
อ๋อ ออกไปทำงานบ้างไหมเนี่ย
ไปค่ะ
ทำงานอะไรอ่ะ
ก็ เก็บขวดขายเสื้อผ้า
อ๋อ แล้ววันนี้ดีใจไหมทางพี่กันจอมพลังแล้วก็ทางสกเขตเนี่ยมาเยี่ยมมาพูดคุยเพื่อหาทางช่วยเหลือตกใจ
มากกว่า
เหรอแล้วก็ได้ข่าวอยากจะไปอยู่บ้านหมอปลา
ไม่อะค่ะ
เหรอเนี่ยตอนนี้พี่กันโทรหาให้แล้วอ่ะ
คือถ้าแบบว่าไปชั่วคราวไปดูเป็นครั้งคราวเอาแต่ว่าถ้าไปอยู่เลย หนูก็ไปอยู่ถ้าไปอยู่เพชรบุรีแล้วหนูจะไปทำอะไรอะหนู
โอ้ยมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะบ้านหมอปลา
จริงเหรอ
จริง เดี๋ยวรอทางพี่กันมาคุยก่อน
ทำพวกอะไรคะ
เยอะมีกิจกรรมเยอะปลูกผักปลูกอะไรนะปลูกผักปลูกอะไรเยอะแยะเลย
เหรอ
อืม
ทำงาน
ทำงานมีงานให้ทำเยอะแยะ อืม
แต่เพชรบุรีไกลมากเลย
เหรอ แล้วปกติอยู่งี้นั่งทั้งวันไม่ไปไหนเลยเหรอครับ
ไปค่ะ
ขายอะไรอ่ะ
ก็เป็นคุณป้านะครับที่มานอนตรงกองขยะหลายวันเลยแล้วนะครับ หลายวันแล้ว ก็วันนี้ทางพี่กันจอมพลังก็
ไม่กลัวแล้ว
เก็บของมันไม่มีค่า
เรามีบ้านไหมมีอะไรไหมหรือยังไงไม่มีเลย มาอยู่ตรงนี้นานหรือยัง
10 กว่าวันค่ะ
เพิ่งมาอยู่ได้10 กว่าวัน แล้วปกติก่อนหน้านั้นอยู่ที่ไหน
ที่เขาบอกมีคนแจ้งนี่บอกว่าประมาณ6 เดือนเลยเหรอคะ
ใช่เขาบอกว่า
อยู่มานานแล้ว
แค่10 กว่าวัน
แล้วเวลาจะไปเข้าห้องน้ำไปอะไรอย่างเงี้ยไปตรงไหนเนี่ย
เวลาจะทำธุระส่วนตัวทำไง
ตลาดมีห้องน้
อ๋อ
ก่อนหน้านั้นอยู่ที่ไหนครับ ก่อนหน้านั้นก่อนที่เราจะมาอยู่ตรงนี้ครับ
ำอันนี้มาจากคนละที่กันเหรอคะไง
มาคนละช่องครับคนละช่อง
หลายช่องเหรออันนี้ช่องอะไรคะ
เวิร์คพอยต์ครับ รู้จักไหมอ๋อ
รู้สึกเลย
ทางคุณกันก็ได้มาให้การช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็เป็นท่านสกเขตพื้นที่บางเขนนะครับ อยู่เนี่ย
สวัสดีครับครับเรื่องสถานพยาบาลที่แกทำหลังจากนั้นค่อยพาไปที่พักของส่วนเรื่องขยะตรงนี้ก็เดี๋ยวอาจจะเดี๋ยวผมจะประสานทางเขตนะครับให้มาช่วย
ท่านสกเขตพื้นที่บางเขนนะครับ ก็ลงพื้นที่มาจากกองกันจอมพลัง
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามผลักดันนะครับ ให้มีชีวิตความอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ ผมก็วันนี้นะครับขออนุญาตปิดไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะครับผมและมีอะไรจะอัปเดตลงในเพจเรื่อยๆนะครับผมยินดีรับใช้ชาวบางเขนนะครับมีอะไรก็ติดต่อมาทุกช่องทางนะครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ ก็สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีนะครับ
เป็นพี่กันจอมพลังครับ มาช่วยเหลือคุณป้าในวันนี้นะครับ ก็เบื้องต้นน่าจะมีเจ้าหน้าที่พม.แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้ามาดูแลคุณป้านะครับเพราะว่าคุณป้าอยู่อาศัยอย่างนี้ก็ ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ
เดี๋ยวดร.ฟิชนะครับจะร่ายมนต์นะครับแล้วก็เดี๋ยวคุยกับเขาแล้ว ทุกคน กดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้
เบื้องต้นเป็นชุมชน ค่อนข้างที่จะมีคนเยอะนะครับ คนค่อนข้างที่จะ อยู่พักอาศัยเยอะนะครับ
เดี๋ยวรอดร.ฟิชรับสาย
นี่ครับเป็นกองขยะที่คุณป้า อาศัยอยู่นะครับ ถามว่าเนื้อตัวสะอาดไหมเนื้อตัวสะอาดนะครับแต่คุณป้า มานอนอย่างนี้
ทำไมต้องมุง
ฮะ
ต้องเข้าไปมุง ร้อน
ร้อนดิ
เข้าไปมุงมันร้อน
เชื้อโรคอีกเนาะ
ไม่ใช่เข้าไปมุงเราจะช่วยเหลือเขาเลย ตอนผ่านมาไม่ยอมดู ตอนนี้คนไทยมุง
ไทยมุง คุณผู้ชมนี่ก็เป็นธรรมชาติของประชาชน ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ก็มีคนกันมาช่วยแล้ว ก็มีประชาชน สนใจจำนวนมากเลยนะครับ มาพี่กันมาละ ไปดิพี่
กำลังจะให้คุยกับคุณยายคนดังกล่าวนะครับเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้นถึงมาอยู่ตรงนี้
หนูไม่ทราบว่าหนูทำผิดอะไรไหมคะ หนูเคยได้ยินชื่อท่านแล้วหนูก็พยายามหาเบอร์ติดต่อแต่หนูหาไม่เจอ ค่ะ
ยานไม่ถึง
แล้วท่านก็มีองค์ศิวะนารายณ์นี่คะท่านก็เห็นนะสิคะ
เออเห็นไหม
ถ้าท่านมีองค์ศิวะนารายณ์พระพรหม
แม่เขาเห็นเลยใช่ไหม
ก็เวลานี้ญาณบารมีท่านคุยกันนี่คะ
เออเขามีของวิเศษจริง ๆ ด้วยนะ มีจริงนะเนี่ยเขาหมอปลานี่แปลว่าเขารู้นะแม่รู้จริงนะเนี่ย
ท่านมีสามภาค มีพระศิวะมีนารายณ์มีพระพรหมด้วย
พี่หมอ พี่หมอ ฮัลโหล
เนี่ยค่ะ
ไอ้กองเงิน
เดี๋ยวมันกระตุกแป๊บนึง
กองใส่รถกันจอมพลังอัดผ่านให้เลย
พี่หมอเขาบอกเมื่อกี้พี่หมอมี3องค์มีองค์อะไรบ้างนะแม่เล่าให้ฟัง
มีศิวะนารายณ์แล้วก็